สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ <coughs> ช่อง ต่อเกษตรกรนะครับได้พาท่านผู้ชม มาดูต้นทุเรียนมูซันคิงนะครับซึ่ง เราได้ปลูกไว้เมื่อ 3 เดือนที่แล้วนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงหน้าหนาว แต่ก็พบ ว่ายอดเขาก็ ยังเดินดีนะครับ ยังเดินดี วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม มาทำ วิธีการ โอบโคนนะครับ ก็คือบ่มโคน ช่วงหน้าหนาวนะครับเป็นอากาศที่แห้งแล้ง เราจะต้องทำการอบโคนเขาไว้ เพื่อ ลดการคายน้ำเขาเพราะช่วง หน้าหนาวอากาศ ค่อนข้างแห้งแล้งมากนะครับ รดน้ำ1 ครั้งถ้าเราไม่มี วัสดุมาโอบโคนเขาไว้ ก็จะแห้งเร็วมาก1 วันก็แห้งแล้วนะครับ โอเคนะครับ เราจะมา ทำการโอบโคนกันเลยวัสดุที่ผมจะใช้ก็คือ เป็นเนี่ยครับ ขุยมะพร้าวไม่ใช่ขุยมะพร้าวนะครับเป็นลักษณะของ มะพร้าวสับ นะครับ มะพร้าวสับนะครับ มะพร้าวสับชิ้นเล็กๆนะครับ ชิ้นใหญ่ก็ได้นะครับแต่พอดีผมมีชิ้นเล็กก็เอาชิ้นเล็กไปเลยกัน โอเคนะครับผมก็จะ เทโอบโคนเข้าไปเลยนะครับ คลุมบริเวณโคน ให้รอบๆเลยนะครับ เพื่อจะอุ้มความชื้น เอาไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับ ถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้ไม่กลัวเป็นเชื้อราเหรอ ช่วงหน้าหนาว ความชื้นเขาน้อยโอกาสที่จะเป็นเชื้อรา ก็ไม่ค่อยมีนะครับ นี่ครับโอบโคนไว้เลยนะครับ ลักษณะการโอบโคนครับก็ โอบบริเวณ รอบๆโคนต้น ให้แผ่ขยายออกมาฟางๆหน่อยก็ดีครับ นะครับ เพื่อรากเขาเดินไป ถึงไหนเขาก็ จะมีวัสดุพวกนี้คุมเขาจะได้มีความชื้น นะครับ เอาไว้หล่อเลี้ยง รากเขาไม่ให้รากเขาแห้งนะครับ โอเคนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ ทำการนำเอา หญ้าแห้งๆหรือเศษวัสดุแห้งๆนะครับเป็นฟางก็ได้แต่ตรงนี้ผมมี ใบ ตะไคร้นะครับตะไคร้ที่ผม โละออกมานะครับก็คือ ตะไคร้ผมมีเยอะพอประมาณผมก็เอาตะไคร้นะครับ ที่มันแห้งๆแล้วก็เอามาโอบโคนอีกชั้นหนึ่งครับ นี่ครับโอบโคนไว้ชั้นหนึ่ง นี่ครับ ช่วง หน้าหนาวรอยต่อกับ ฤดูแล้งก็ ความแห้งแล้งก็จะมีสูงนะครับ ซึ่ง โอกาสที่รากเขาจะ เหี่ยวเฉาหรือการเจริญเติบโตของรากก็จะไม่ค่อยมีนะครับ นี่ครับ โอบให้มิดเลยรอบๆโคนนะครับเนี่ยเป็นแนวกว้างๆไว้ หลังจากนั้นก็ รดน้ำเลยครับ นี่ครับรดน้ำให้ทั่วไปก่อนหนึ่งครั้งนะครับ รดน้ำให้ทั่วเลยนะครับ ครับเดี๋ยวก็มาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะ นำน้ำมา1แกลลอนนะครับแล้วก็เติม ที่ผมเติมนี้คือ จุลินทรีย์เจ้าปลวกนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ถ้าท่าน กลัวจะผิดพลาดก็ ใส่ขวด เครื่องดื่ม M100 หรือเครื่องดื่มคาราบาวก็ได้นะครับใส่มาเลย1ขวดผสมไป1แกลลอนนี้ก็ประมาณ5ลิตร และก็เติม ไตรโคเดอร์มานะครับ ป้องกันเชื้อราลงไปเลยนะครับนี่ครับ ใส่ปริมาณเท่าๆกัน โอเคครับ ถามว่าจุลินทรีย์จอปลวกก็จะช่วยในเรื่องการย่อยสลายเศษวัสดุที่เรา นำมาคลุม บริเวณรอบๆโคนทุเรียนนะครับเพื่อย่อยให้เป็นธาตุอาหารของพืชนะครับ แล้วก็ ช่วยลดในการ ราก ที่เขาจะเกิดอาการเป็นปมขึ้นมา ก็จะไม่มีอาการ แบบนั้นเกิดขึ้นกับรากทุเรียนนะครับ ก็ จะช่วยได้ ในเรื่องนี้นะครับ ครับแล้วก็ทำการลดไปเลยนะครับ จุลินทรีย์ สามารถใส่รวมกับ ยากันเชื้อราได้นะครับ ยาป้องกันเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับ ใส่รวมกันได้ครับ เพราะว่า เขาเป็นเชื้อรา อีกตัวเป็นจุลินทรีย์สามารถรวมกันได้ครับ นี่ครับลดให้ทั่วแล้วครับ นี่ครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ สำหรับ การโอบโคน ต้นทุเรียน ในฤดู หนาวที่มีอากาศแห้งแล้ง ช่วง ต่อไปก็จะเป็นฤดูร้อนที่มีอากาศแห้งแล้งเช่นกัน ความชื้นในอากาศ มีน้อยนะครับ โอเคนะครับ ท่านที่ ชมคลิปนี้แล้ว ชอบก็ กดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามไว้นะครับ สำหรับ คลิปต่อไปผมก็จะนำวิธีการดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้เรียนรู้กันต่อไปนะครับ สำหรับการดูแลทุเรียน เบื้องต้นครับ สำหรับต้นเล็กๆขนาด3 เดือนที่ผมปลูกมาแล้วนะครับ ก็ ถือว่า ได้ผลดีพอสมควรเลยทีเดียว ซึ่งไม่ทำให้ทุเรียนแต่ละต้นนะครับ เหมือนกันหมดนะครับ ผมจะพาไปดูต้นโน้นก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ลักษณะก็คือ แตกยอดอ่อนมา นี่ครับ เรื่อยๆนะครับ สามารถแตกก็ยอดอ่อนได้ในฤดูหนาวนะครับ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับ สำหรับทุเรียนมูซานคิงนะครับ ส่วนเรื่องทุเรียนหมอนทองก็เดี๋ยวเอาไว้คลิปต่อไป ที่ผมปลูกไว้แล้วเดี๋ยวจะนำมาเสนอนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ